การลงทะเบียน GTM Plus ใช้งานครั้งแรกเลือก ลงทะเบียนทันที ใส่เบอร์มือถือ และกดรับรหัสยืนยัน รอรหัสผ่านส่งมาใน เอส เอ็ม เอส ใส่รหัสที่ได้รับให้ถูกต้อง และกดลงทะเบียน เลือกรูปภาพที่ต้องการเป็นรูปประจำตัว ใส่ชื่อจริงเว้นวรรคและตามด้วยนามสกุล ใส่อีเมลปัจจุบัน ถ้าไม่มีให้ข้ามไปบรรทัดต่อไป ตั้งชื่อ ไอ ดี เข้าแอป GTM Plus เป็นภาษาอังกฤษ ตัวเลข หรือผสมกันได้ ห้ามใช้ภาษาไทยหรืออักขระพิเศษ ใส่รหัสผ่านเป็นตัวเลขผสมภาษาอังกฤษอย่างน้อย แปด ตัวอักษร และใส่รหัสยืนยันเดิมอีกครั้งเหมือนรหัสข้างบน กดขั้นตอนต่อไป หน้านี้จะมีคำว่า Shop Boy Installer ให้เลือกคำว่า Installer และกดขั้นตอนต่อไป ถ้าเป็นช่างติดตั้งสังกัดตัวแทนจำหน่าย ให้เลือกฉันทำงานให้กับบริษัทและเลือกชื่อตัวแทนจำหน่ายจากรายการ ถ้าเป็นช่างอิสระหรือฟรีแลนซ์ให้เลือกฉันไม่ได้ทำงานกับบริษัท กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก กรอกวันเดือนปีเกิด จังหวัดปัจจุบัน ที่อยู่ปัจจุบันให้ครบถ้วน และกดไปหน้าต่อไป เลือกบัญชีธนาคารที่ระบบมีให้ และใส่หมายเลขบัญชีธนาคารให้ถูกต้อง ใส่ชื่อบัญชีตามหน้าสมุดบัญชี หากมีคำหน้านาม นายนางนางสาวอื่นๆ ให้ระบุ เพื่อโอนเข้าบัญชีได้ถูกต้อง หากไม่มีบัญชีตอนนี้ให้กดคำว่าข้ามและกรอกภายหลังได้ กดปุ่มปิดด้านขวาบน กดปุ่มปิดอีกครั้งด้านขวาบน สังเกตว่าจะมีไอคอนผู้ติดตั้งเพิ่มขึ้นมา ให้คลิกเข้าหน้าหลักเพื่อใช้งาน การสมัครสมาชิกสมบูรณ์แล้ว เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้อ่านประกาศหน้าหลัก และกดรับทราบไปเรื่อยๆ ท่านก็จะสามารถใช้งานต่างๆ ได้ตามที่ต้องการ ขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชม การแนะนำการสมัครสมาชิก ขอบคุณครับ